ซ่องแค่นี้ก็พอแล้วเจ้าของซ่องหากระตื้นขว,วดเึื่อนเตียงก็สาว่าจะไลายคนเขาไปเ่ยงอยู่ในจมพนแน่เลยเขางับกบกูน้าสบายดียำสาๆทุกคนป้าเป็นเกิดเหตุอีกอย่างขึ้น หมอกแนมจะสิบเห็นทนทางแนมจะเป็นทงนาอันนั้นคือหมอกเลยทุกคนขาวๆนะคือหมอกป๊าหมอกงามไม่เลย บางในโทรศัพท์ก็คือธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะแต่เห็นตาจริงๆเนี่ยแบบงามขนาดเลยนะงามหรือเป็นตนยานวะแนมจะ,จะเคเห็นอย่าง แพนมอกว่ะอาหมอกนะทุกคนตอนให้อยู่ทำกลางหมอกเขายังเป็นบ้าหมอก หน้าเจ้าของซ่องบ่าให้ระล,ะล่างเด้อทุกคนยังไม่เห็นจ่าเห็นหมนอกก่อนโอ้บรรยากาศมันนออี่มันบรรยากาศโคตรแบบแปลกหูแปลกตาหรือเมือนีนแน,แนมที่จะไปเห็นอยังเลยเห็นหน่าเจ้าของซ่องแค่นี้กพ็พอแล้วเจ้าของซ่องหมากระตื้น สบายดีสบายดีทำูุชมทุก่านเมื่อี้หอบสับพลุงคลุงล่งเอียงหอบเอียงวะหอบสับพลังเคของเขานี่เองนะหอบมาตำอยู่พี่นั่นก็คือหอบหมากหงมาตำอยู่พี่นั่นเองนะทุกคนเนาะอีเสี่ยวสบายดีพี่น้องไปเอิ่นมามาตำมองหงกินทุกคนทั้งพึ่งกระเล่นติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกเนาะทุกคน สบายดีสบายดีหอบตัมโหงเข้าหาบใส่ไมคานมาอีเม่หัวขวัญทวาสันมึงสิไปใช่เราอะไไปตัมโหงอยู่ทงหน้าเขาอยู่บ่ได้อยู่เฮือนเขาป่วงโอเคทุกคนเดี๋ยวสิตัมหงให้เบิ่งกันเด้อมันฮอชัยใช่เดียวลดสบายดีสบายดีทผูุสมทุก่านเมื่อนี้หอบตัมโหงมาตําอยู่เทียงไห้เทียงหน้าจ้ะ เทยงหน้ากับเทยงหน้าปติกะดอกกัดท่อมใช่ไหมเออกระท่อมเอาภาษาลาวกระเทียงไห่เทียงหน้าตัวนึง้อเตียงวันนี้มาเป็นแม่ค okay. ้าขายส้มตำนะคะทุกคนใส่เกลือก <and> ่อนใส่ไอโอดีนเนากระเทียม่ใส่ปะ สกกออืมลืมอันห,ห,หนึมาตัวนี้กูบอมาในน้ำเยน็นเูมาในน้ำเยนเ็นเ้ากูวันพุ่นด้บับ มีอันน่ะใส่ปลาแดกทุกคนเห็นแนมเห็นบอแนมบอเห็นกับบอเป็นยังไงปลาร้าตำแบบบ้านๆน้อบอมีหันมะเล่นเฮ้ยตุ่นปิดปิดมะขามเลยนี่บ่อันนี้พงนัวลนะทุกคนเนาะใส่หน่อยแซ่บหน่อยแซ่บลาย มีกับปราเป็นยังสะบักนาวแทนบัตนอัวมงขอ,องห้านลง่มอื่อมีมัหนหลด้งึ้นเหเออเขาไป้ไหวจนี่มันยังหอนทอนธร้มสมฝนสิโตแข้งได้เนี่ยนะตามาหุงซุ้มตามาหุ่งซุ้ม ตอนแรกว่าจะซุ่มเอินพวกกันผู้สาวมาผู้สาวไปบานหอยม่วงซะย้ผู้สามันติกาคงกตาบารบผิดชอบเลยจ er <zien> ้าก็มันเดียวพวกเด่ยาัเอางวังบ่ได้งวงวมันงว่ไยังบ่ตเบิดทุกคนเนาะใหญ่กิ่เบิดบ้านคือ พี่คือบอมามากินดอกห่านอยามาได้บอมาแถบเอาให้เลี้ยง่ะอ้าหน่อของหอด้ยเดินแป๊บหนึ่งเดี๋ทุกคนโอย่างเค้นมีดนะทุกคนจะเสิยหายเห้นแต่ต um อนปาดตอนกินเลยดีกว่าไปก่อนนั่นแหละแล้วเก่งมาก ป้ากบ่นใม้ตงใส่ใส่จานมัประมาณเดียวนะใส่ตั้มหงใส่่ใส่ในทงแล้วค่อยจะยิบเดี๋ยวจะให้อันนั่งอันนี้ตั้มต่อเ้ทุกคนตอนนี้เขาเริ่มอันเหือเหือยหน่อยไข่ห่อยแล้ว่อยตั้มต่อด้วยแต่ผเคยเป็นไหมคะแต่ัเป็นก่อนเอสามสามมือตั้มทุกคนมันต้องอร่อยแน่นอนสามคนตั้มคนนะแต่ชางนี้บอเอาตเอาอก บ,บทบถนัดตอนอันะนกอร่ลยนี่นี่กินขนาดพี่น้องอเตาอร่อยนะเออเอาเลยตำลบเชิ่เอาซิมซิมิมให้ไปในซิมซิมซิมกับมือหนะยิบหรอนะออมันจงแซ่บจงหูจักวันลดสาดมันจะพอดีหรือบวพพอดีก็ได้เอาปลาใส่เงินหนึ่งขวบมาชิมก่อน แม่ค้าค่ะแม่ค้าเฮ้ยเ็ดหน้นา hey, นตาคือคน,นอยากขายของดูเฮ้ยมาเด้อจ้ามาเด้อดิอันนีน้ป้าบอกเป็นปลาหรือเป็นนัวแต่สีเข้มบลล่เป็นนัวใส่น,น,สน้ำพอแล้วเสร็จไหนอนทุกคนสามคนตำสอยกันตำวระสันสามแม่ครัว เนี่ยไถือผสมไปเสะใส่แล้วเหรออันนี้เลยใส่แล้วเหยอใส่อีกบ่อบ่อบ่อพอพอพอมันออกหลุดมันเปียกแล้วไปเสะอันนั้นว่ามันออกหลุดอันนั้นวไหวค่ะการกินตะโมหงอยู่เทียงหาเทียงนาเนาะทุกคนทานผู้ส้มอาชยักทานผู้ส้มอาชยักได้ขับความสัมผัสแบบนี้เนาะเพราะว่ากินทงไหายทงนานะตอนที่เขาเคยอยู่เมื่อไงฮาก็เคยคิดว่าโอ้อยากกินตะโมหงอยู่ทงไหายทงนาเดียวจะอันนี้คือ ความเป็นจริงนะทุกคนนี่คือได้มาสัมผัสแตวก็คือมากิน,อ,นอีเทียงนาะแ,แต่พอดีแทีแซ่บมากเลยสิโอ้ยอย,อยากจ้า <laughs> ๋ยวก็มาหนังทูเอาก็แซบนี <laughs> มาถอดเลยเซนเซอร์จะเซนเซ,นเซอร์ <laughs> แ่บแยังัสิว่าแสบแสบหนะอหน,นออะไรแกหน,นอไม้ค่ะ <laughs> ไม่ได้หนออะไรดอกท่นหนอไม้ค่ะมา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 กินต้มหุ่งพอดีมามา มาจะใช้นะนะสมสดผมานมาท่ดินอากาศบมาหายจกเหื่อมาเป็นตนม้ยะมามือได้เกตยู่วันนนี่ใส่เบ yeah, ิ่งดูอ้าสบายดีพ hmm. well, ี่น้องมาต้านน่อไม้เออได้นะน่อไหม่ไปป่าพี่น้องพี่น้องแล้วจะโคนที่ตะมุงก่อน มามามาปงกระตาเฮ้ยจะมาปูงกระตาเฮ้ยมามามากระตาชินกําหมูมาเลยมาเดี๋ยวมากินกระตาหงมาเดี๋ยวเ้อเฮ้ยเ้ย้ามือมือเ่าเข่าเอ็งบาแล้วออกมาคือมาหายแวเปนตะนมามาขาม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 าเาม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 า้าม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 านาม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 านาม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 าทานานมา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 ุามามามาาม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 นมามาม้มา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 าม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 ากมา โยบุกินตีนบาอยู่มันตามอยู่ไปตามอยู่มากกวาสิบ่สิามสิบสี่เขาเอามาจากไนมาโยมามาขวบมาเยอะอยู่แต่ว่ามาออกมาไ้อะนะมาแต่ใส่ใบหอมนี่ล่ะเอามาแต่ใบน้ำบอน้ำบออีกอันนี่ล่ะแต่าน้ำบอตาเก่น้ำบอน้าตาแจงขวบมึงพี่น้องเอยากขซีมึงดึงพี่น้องด่กังเซบเซบมาแตาหนดอไม้กัเบต้ามึง ไม่แม่ะนายไปได้เอาเขามาฮัมกับุกิมามอรที่าเมย์นะฮัมขี่รถเมื่อพครเดียวขจะเด้งขาดเีเข้ามาอยากจิงจางเนาะนี่วันไหนไดมันจะพีณเอาไว้จิ้มหูเด็กตากันตํามต่างส้มมือเลนทุกคนการซ้ำคนคนซ้ำใสยพักหนาะเจ็กเียได้แล้วเนา

กบขึ S <S S> <s ้คอหนามผ่าหนามพนงูงใดงูหนามกินอะไรอย่างนี่มาทำไมมันุ่งพุ่มามันก็พูง่าอหน้า่องมันอะไรบ่อข้มาอนหงวในใดแล้วมาดาได้เาุ่ก็พุ่ันข้าวผบุ างานั้าลโอ้ยมีเนีดักกายเขาเมียลูกชายของแ้่ยางบ้าล็กลุงโซมอยู่ให้ขาเมียตัว่เขาเมียให้ลูกตัวนั้มียองเมียบันไดคนหมอคนงัวอ่างคารดอนอะไรฮะฉาบหลานนนหึงนึ่งหลืออันเหาขึ้นเลยนะบ่ เบาวาขึ้นอย่เดียวมันวบาเบาลงละลายลงรันก็เส่ด้อวงเลยนะครนะหลุดันเด็กนอนในสวงเลยสองบองก็เหื่ยมันเอานะปันกระตานี่ไม่ม่ปาหระตานหากระต่ายมะตนห้ปันเห็นเขาล่าง มาานไม่สเพิ่นไม่รอยมากมาวางเลยกินไปกินไปเลยโค้ด้วยหัวจางหัวหนึงว่ะอันยังคือางกบมากว่าโนพี่จ้าสมตำเนาะพยักนะพยัไงหายหายแล้วแม่ว้ายอะเร็วเอาไปกินเป็นบ่อยรอย

อันนี้ม่ลกมะอันนี้มาอนนี้อันนีอนี้ืนดิือเชาายุ่งกินเลยืนดิไม่สหมกจมูนี่ินดากรบ่ชหอยเขอนหูจิ้มมันใช้เนอาหรเบิ่งบลอยเบิ่งนะอยากอยาืะดุม โอ้โพ่อแม่มก็ไปได้มันตไทำมเห็นเสมยงนะารับบ้านนมงตีพอนี่มันหายเล้วเอยนเสซงเอือยนั่งจินดา้ม่หูวแซงมันได้หรือเปล่านะไมผส้มเนาะบีบบับบีบบับบีบบับน่ะนี่นะนี่มันหายันอ ยิไปกินมาแับแซมเนาะแตหงอะไกันล้มมากเลยยิบไปกินมายิบไปกินมาก่นวดเองนวดอยู่ในมือเียมอเราได้อันีเอามาืออันนี่เหยาสหาพตดเงินหาเสบ่ามาอีแม่ครัมึงจะไปใส่แล้วจไปจับมะฮงกินที่ทองหน้า ไอ้บ่พักนะไอ้บ้าหลวงพอได้เลยจ้าพี่กับเขาเอาหอมตัวแดกเอาหอมตัวนอีบ้าวนี่เงานี่กเฮ้ยซักเอาวปูมันน่ำเขาเรียกกินกันนิดน้ำไปกินข้าวเล็กไปแค่ไหนขี้ดินดักเยอะเหลือหน้ามน้าแก้วหน้าวิธีไปร้านผูกคิดนี่เทศประทักคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนเด้อยวทางผู้ชมทุกท่านไว้ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ สบายดีสบายดีบายบาย